ครับท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับนี่ฮะโอ้โหเราได้ปุ๋ย นะครับ ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ โดยการหมักไว้ นะครับ เราจะใช้ โคก็ได้ครับโคใหญ่ๆหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรนะครับหรือ เมตรฝ่าๆก็หรือว่าสองเมตรก็ได้ครับใหญ่ๆก็ยิ่งดีนะครับ เสร็จแล้วเราทำแล้วไว้โคแล้วสองชั้นสามชั้นนะครับก็ใส่ใบไม้ลงไปก็ได้นะครับเราไม่ต้องก่อแบบนี้ก็ได้นะครับ ครับเห็นไหมครับ ออกมาเรื่อยๆครับเมื่อหมดแล้วเราก็ปิดนะครับใช้ อิฐนะครับมาปิดนะครับใช้ปูนทาแล้วก็อิฐปิดนะครับ ครับแค่เท่านี้ครับไม่ยากนะครับท่านผู้ชมครับ จะเห็นว่าการทำปุ๋ยอินทรีย์นั้นง่ายมากนะครับ นะครับก็อยากให้พี่น้องนะครับช่วยกันทำแบบนี้นะครับนะเราจะได้ปุ๋ยไว้ใช้เองเราไม่ต้องไปซื้อปุ๋ย นะครับใส่พืชผลของเราครับวันนี้ ชมคลิปนี้แล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ นะฮะนี่คือการทำปุ๋ยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ เห็นไหมครับท่านครับท่านผู้ชมครับ นี่คือปุ๋ยอินทรีย์นะครับที่เรา เอ่อ เราผลิตเองใช้เองนะ โดยต้องใช้เวลาสักหน่อยนะครับเราเอาไปผสมดินก็ได้นะครับปุ๋ยพวกนี้นะครับผสมดินเป็นส่วนๆนะครับ แล้วก็ปลูกพริกปลูกอะไรนะครับอาจจะทำปลูกในกระถางก็ได้นะครับแล้วแต่ แล้วแต่ท่านจะปลูก ในกระถางหรือว่าปลูกขุดร่องแล้วแต่ละครับอันนี้ เห็นไหม โอ้โห ครับก็ต้องขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ นะครับโอ้เยี่ยมมากๆเลยนะครับ วันนี้จะเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับ เป็นประโยชน์นะครับ ก็ออกกำลังกายได้เลยครับเหงื่อออกท่วมเลยนะครับ ครับ วันนี้ก็ต้อง ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ